ท่าแตงฟาร์มรีสอร์ทเนาะ อากาศเย็นสบายเนาะ เย็นดี โอ้เปลี่ยนซูเฟอร์แล้ววะนี่ <laughs> ยังเปลี่ยนซูเฟอร์อีกล่ะ เปลี่ยนซูเฟอร์อีกแล้วเอาเปลี่ยนซูเฟอร์อีกแล้วเฮ้อเยี่ยมไปไกล รถส่งอาหาร รถเสิร์ฟอาหาร สำหรับ รีสอร์ทท่าแตงฟาร์ม สำหรับแต่ก่อนเบื้องนั้นหันแม่นเป็นสวนสนุกเนาะแต่แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นยกเลิกแล้วเนาะ เออจักสิเป็นอะไรก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นจึงยกเลิกเนาะ ถือว่าแหล่งท่องเที่ยวแหล่งนี้ถือว่า สวยงามเนาะ งามงามงาม เพิ่นก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ นี่ก็เป็นอุโมงค์ นี่ อุโมงค์ต้นไม้ สุมเย็น มีรูปปั้นแกะเนาะ รูป ปั้นแกะหรือว่ารูปปั้นแพะเนาะเออ มีรถถีบไฟฟ้าสำหรับเด็กน้อยให้เช่าขี่เนาะ นี่ ไผมีลูกเล็กหลานน้อยสำบายพี่น้องยินดีต้อนรับเนาะ มีลูกเล็กหลานน้อย สำบาย เตรียมกล้อง พูดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ลูกพี่ลูกพี่มาแล้ว ท้องไอ้น้องไปแล้วซูเปอร์หน่อยเด้อซูเปอร์หน่อย ซูเปอร์บากระดันบากว่า พูดไปทางพุ่นละ